สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤษภาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 เจอกับ 0 60 61 63 67 69 90 91 93 96 97 190 069 670 704 จับคู่ก็ 6996 7997 7007 6006 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเนาะต่อไปบ่าย8กับ1 7กับ0 70 71 75 76 78 79 80 81 84 85 86 87 89 นะสองอันนี้มาเอามารวมกันซื้อ 081 817 178 280 จับคู่ก็ 7007 7117 8008 นะคะ 7 กับ 0 มาเหมือนกันนะ ต่างกัน 8 กับ 1 6 กับ 9 นะคะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อมันต่างกันแค่ 6 กับ 9 8 กับ 1 เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อเข้ามาใหม่เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ